สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมครับพศวัตรเหลืองวิไลครับ กลับมาในช่วงเมาส์มอยตลาดนักเตะนะครับ เก่าไปใหม่มาเป็นวัฏจักรของวงการฟุตบอลนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับหลังจากที่ผม ทำคลิปออกมาพูดเกี่ยวกับว่าเราน่าจะได้ตัวฟลอเรียนเวียตค่อนข้างแน่นอนนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับรอแค่การตรวจร่างกายแล้วก็การชูเสื้อเท่านั้นเองนะครับ แต่ทีนี้คำถามที่ต่อมาก็คือว่าถ้าเราได้เวียตมาจริงๆ ใครที่ต้องออกไปบ้างครับเพราะว่าหลายสื่อหลายสำนักที่มีกระแสออกมาว่ามูลค่าของเวียตเนี่ย อาจจะดีดไปถึง125ล้านปอนด์หรือว่า130ล้านปอนด์นะครับแม้จะเป็นการแบ่งจ่ายก็เถอะแต่เชื่อว่าทีมเราเนี่ยแหมอย่างที่เราทราบนะครับว่า FSG เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นมืออาชีพสูงในการทำธุรกิจนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะต้องมีการผ่องถ่ายนักเตะออกไปบ้างครับแล้วหนึ่งในชื่อที่ เรียกได้ว่าหวยออกแล้วกันนะครับ หนาหูมากๆนั่นก็คือฮาร์รี่ เอเวียตครับ นอกจากเรื่องของกระแสตำแหน่งที่ทับกับฟลอเรียนเวียตโดยตรงนะครับนั่นก็คือตำแหน่งหน้าต่ำนะครับยืนอยู่หลังหน้าเป้าใดๆก็แล้วแต่นะครับเพื่อทำเกมคล้ายๆกับเป็น playmaker นะครับ เรื่องตำแหน่งทับกันก็เรื่องหนึ่งครับแต่เรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพนี้แล้วนะครับนั่นก็คือระหว่างขบวนฉลองแชมป์ ในเมืองลิเวอร์พูลของเรานะครับมันมีภาพนี้ครับที่หลุดออกมานั่นก็คือภาพที่ฮาวิเอเลียตครับ กำลังกุมมือร้องไห้นะครับก้มหน้าร้องไห้มีน้ำตาออกมาแม้จะมีแว่นกันแดดอำพรางสายตาอยู่นะครับบางกระแสก็บอกว่าเฮ้ยเขาร้องไห้เพราะว่าเขาเสียใจที่เทรนต์จะต้องย้ายทีม แต่มันมีภาพเหมือนกับฮิวจ์เนี่ยนะครับ มากอดฮาวิเอเลียตด้วยนะครับมันก็มีกระแสออกไปอีกว่าหรือว่า ฮาวิเอเลียตทราบแล้วครับว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ย้ายออกจากทีมไป โอ้โหเรื่องนี้ก็สร้างความสั่นสะเทือนให้กับแฟนบอลหลายท่านรวมทั้งเราด้วยนะครับ ว่ากันตรงๆถ้าว่ากันด้วยตามผลงานนะครับในปลายฤดูกาล 2023-2024 นะครับช่วงท้ายๆของยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเราจะเห็นว่าฮาวิเอเลียตเนี่ย มีบทบาทมากขึ้นได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้เป็นตัวจริงค่อนข้างบ่อยด้วยนะครับแล้วก็ผลงานของน้องเองก็ทำได้ดีนะครับ มีการแบบบางครั้งได้ลงแทนโมบ้างบางครั้งลงหน้าต่ำบ้างนะครับแล้วก็มีการกระชากจากริมเส้นด้านขวานะครับตบเข้าในแล้วปั่นด้วยซ้ายเนี่ยบอลเลี้ยวเข้าเสาสองเนี่ยเป็นลูกที่แบบทำได้บ่อยมากๆนะครับมีโอกาสที่ลงมาแล้วช่วยเปลี่ยนเกมให้ได้แต้มเนี่ยหลายครั้งนะครับลงมาแล้วเป็น super sub เป็นฮีโร่ก็หลายครั้ง เราก็คิดว่าพอฤดูกาลเปิดขึ้นนะครับเชื่อว่า อาร์เนอร์ ชล็อตน่าจะให้โอกาสเอเลียตเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพอฤดูกาลเริ่มต้นขึ้นนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเริ่มต้นขึ้นเนี่ย เจ้าหนูเอเลียตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เริ่มต้นฤดูกาลมาในช่วงแรกเนี่ย เป็นช่วงที่ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายจากอาการบาดเจ็บอยู่ แล้วกลายเป็นว่าโซโบจะได้รับโอกาสที่จะลงเล่นตำแหน่ง หน้าต่ำตรงนั้นน่ะ ค่อนข้างบ่อยและเป็นตัวจริงตลอดทั้งฤดูกาล นะครับจึงทำให้โอกาสที่เอเลียตเนี่ย ได้รับโอกาสเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับต้องยอมรับว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เอเลียตได้ลงไปแค่7เกมแล้วก็ใช้เวลาในสนามประมาณ43นาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วแบบเฮ้ยนี่มันคือ ตอนปีก่อนนู้นสมัยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาคือ ก้ำกึ่งว่าจะอยู่ใน line up 11ตัวจริงด้วยซ้ำนะครับ กลายเป็นว่าพอฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ยน้องได้โอกาสน้อยมากๆนะครับ7เกมกับ43นาทีอ่ะ สำหรับเด็กคนหนึ่งที่แบบ มันควรจะได้โอกาสมากกว่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้เราคิดว่า ด้วยสไตล์การเล่นหรือด้วยจังหวะการเล่นเราเข้าใจได้ครับว่าอาร์เน ชล็อตต้องการโซโบที่มีสไตล์การเล่นที่แบบไดนาโมมากกว่า pressing ได้ดีกว่าพละกำลังเยอะกว่านะครับเอาไปลงตำแหน่งนั้นมันก็เลยทำให้โอกาสของฮาวิเอเลียตเนี่ย ลดน้อยถอยลงไปมากๆนะครับเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับแต่ส่วนตัวยังเชื่อว่าด้วยวัยของน้องครับ น้องยังพัฒนาได้อีกแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะจับลงริมเส้นหรือว่าจะมาอยู่เป็นหน้าต่ำก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่า ด้วยสถานการณ์นะครับถ้าเราได้ฟลอเรนเวียตเข้ามาจริงๆตำแหน่งที่ทับกันนะครับกับอายุของน้อง กับมูลค่าในตลาดของน้องครับอย่างที่เรียนครับว่าหลายสำนัก ให้ข้อมูลมาว่า มูลค่าในตลาดของน้องอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านปอนด์ ทีนี้ก็ต้องมาชั่งใจกันนะครับว่า FSG เนี่ย จะปล่อย ฮาวิเอเลียตออกไปเพื่อนำเงินส่วนนี้มาสมทบในการใช้จ่ายซื้อผู้เล่นตัวอื่นหรือเปล่า เอเลียตเนี่ยเป็นนักเตะที่มี passion กับทีมกับเกมสูงมากนะครับ ถ้าย้อนกลับไปครับถามว่าส่วนตัวเนี่ยหลงรักฮาวิเอเลียตตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ส่วนตัวหลงรักตั้งแต่ตอนย้อนกลับมาในปี 2021 ครับในเกมที่เราเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับ เกมนั้นเราเจอกับลีดนะครับแล้วก็เอเลียตเนี่ย ได้ลงเล่นด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสเล่นและปรากฏว่าถูกลีดกองหลังของลีดเนี่ยนะครับเข้าสกัดอย่างรุนแรงบวกกับการลงที่ผิดจังหวะครับทำให้ข้อเท้าของเอเลียตหักแบบผิดรูป ถ้าทุกคนจำภาพได้นะครับจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่เอเลียตขาหักลงไปคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือโมซาร่ารีบยกไม้ยกมือแล้วก็เรียกทีมแพทย์เข้ามาอย่างเร่งด่วนเพราะภาพเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันสยดสยองน่าดูนะครับกับข้อเท้าของเอเลียตที่มันหักและบิดผิดรูปนะครับ เรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่งนั่นคือความตั้งใจความทุ่มเทในการเล่นของน้อง แต่สิ่งที่มันได้ใจผมตั้งแต่วันนั้นก็คือ ถ้าทุกคนจำภาพได้นะครับ ระหว่างที่ทีมแพทย์เนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วกำลังหามฮาวิเอเลียตขึ้นเปลเพื่อออกไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเนี่ย ทุกคนลองจินตนาการครับว่าเราเคยเห็นภาพนักเตะบาดเจ็บหนักๆเยอะแยะมากมาย ส่วนใหญ่ก็จะโอเคดมออกซิเจนอยู่หรือบางคนก็นอนเอามือกุมหน้าร้องไห้เอามือกุมหัวใดๆก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ฮาร์วี เอเลียตทำก็คือ ในขณะที่เขาอยู่บนเปลครับเขากำลังอมท่อออกซิเจนเพื่อช่วยในการหายใจเพราะอาการบาดเจ็บมันรุนแรงเหลือเกินเนี่ยนะครับ ภาพที่เห็นคือฮาร์วี เอเลียตครับนอนแล้วผงกหัวขึ้นมาครับ ปากยังอมท่อออกซิเจนอยู่แต่เขาปรบมือให้กับแฟนบอล ทั่วสนามที่กำลังปรบมือให้กำลังใจจากอาการบาดเจ็บของเขา เฮ้ย ภาพนี้ออกมาเราเห็นตั้งแต่ถ่ายทอดสดแล้วนะครับว่า มันคือความแบบเฮ้ยคุณใจคุณต้องแข็งแกร่งขนาดไหนวะที่คุณจะเจ็บหนักขนาดนั้นแต่คุณยังลุกขึ้นมา ปรบมือให้กับแฟนบอลอยู่นะครับ แล้วพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลครับใน IG ส่วนตัวของฮาร์วี เอเลียตก็ปรากฏว่าน้องเนี่ย โพสต์ story IG นะครับด้วยถ้อยคำที่ขอบคุณแฟนบอลที่ support เขาพร้อมกับเขาเนี่ยเขียนบอกกับตัวเองว่า recovery start ก็คือ การฟื้นฟูร่างกายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเขาจะฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุดบอกเฮ้ย วันที่คุณเจ็บหนักขนาดนี้คุณยังมีใจ ผงกหัวขึ้นมาขอบคุณแฟนบอลคุณยังมีใจโพสต์ story ขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจอ่ะเรารู้สึกว่าน้องใจมันได้มากนะครับแล้วปรากฏว่าน้องก็ฟื้นฟูร่างกายอยู่นานนะครับหลายเดือนทีเดียวนะครับ แล้วก็พวกเราเองเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ติดตามให้กำลังใจน้องมาโดยตลอด แล้วหนึ่งในนั้นก็คือว่าพอเราเห็นน้องแบบแค่อยู่ในยิมฟื้นฟูร่างกายเราก็เห็นว่าไอ้เด็กนี่ใจมันได้มากเลยว่ะนะครับจนกระทั่งเขาได้กลับมาลงสนามอีกครั้งปรากฏว่า น้องลงมาแมตช์แรกก็ยิงประตูได้เลยครับปรากฏโอ้โหมันเหมือนกับ ได้ปลดล็อกตัวเองได้ระบายความอัดอั้นกับการที่ต้องร้างสนามไปนานนะครับแล้วยิงประตูได้เลยมันคือ moment ที่สุดยอดมากๆนะครับ มันมีอีก moment หนึ่งนั่นก็คือช่วงที่มีข่าวลือหนาหูว่าโมเนี่ยอาจจะย้ายทีมไปซาอุดิอาระเบียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะปรากฏภาพฮาร์วี เอเลียตนะครับ กอดคอโมแล้วก็บอกว่าอยู่ต่อนะอยู่ต่อนะประมาณนี้ feeling ประมาณนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย passion น้องมันได้จริงๆนะครับพอเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาก็คือว่าถ้าทีมเราได้เวียตจริงๆนะครับด้วยตำแหน่งที่ทับทางกันเนี่ย ผม recheck จากข่าวจากหลายๆสำนักนะครับกระแสบอกว่าค่าตัวของฮาร์วี เอเลียตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านปอนด์นะครับทีมที่สนใจตัวน้องเนี่ยก็มีทั้งในพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับทั้งวูฟทั้งไบรตันนะครับและที่หนักที่สุดลือหนักๆก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่เป็นการย้ายสลับขั้วสลับดอกกันก็คือในเมื่อทำธุรกิจกันแล้วนะครับ ถ้าเราได้เวียตมา ปล่อยเอเลียตไปอยู่ทางโน้นก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับซึ่ง ทางเลเวอร์คูเซ่นก็เปิดตัวผู้จัดการทีมแล้วเนาะว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็คือเอริกเทนฮากนะครับ นั่นก็เป็นมีมที่เอามาล้อเล่นกันว่าเอเลียตร้องไห้เพราะไม่อยากไปอยู่กับเทนฮากหรือเปล่านะครับภาพที่ปรากฏขึ้นมานะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เสียดายน้องมันนะครับอายุก็ยังน้อย passion ของน้องกับทีมก็เต็มเปี่ยมมากๆนะครับจนน้องเนี่ยกล่าวขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า นี่คือสโมสรของผมที่นี่คือบ้านของผม น้องบ่งบอกชัดเจนครับว่ายังรักสโมสรแห่งนี้อยากจะอยู่สโมสรแห่งนี้ต่อไปนะครับก็พวกเรานะครับในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบเข้าเส้นด้วยกันทุกท่านนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับว่าในจิตใจของเรานั้น เชื่อว่าอย่างส่วนตัวเนี่ยผมรักน้องนะครับรักฮาร์วี่ เอลเลียตมากแล้วก็ passion ของเขา inner ของเขามันได้มากๆแล้วก็รู้เลยว่าน้องอยากอยู่กับทีมจริงๆนะครับแต่ภาพที่ปรากฏออกมาเห็นน้องร้องไห้เนี่ยมันก็ตีความได้หลายอย่าง ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับเพราะฉะนั้นครับพี่ๆน้องๆที่ดูอยู่ครับในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบเข้าเส้นเหมือนกันนะครับอยากให้ฮาร์วี่ เอลเลียตอยู่กับเราต่อไปหรือไม่ครับหรือว่าถึงเวลาที่น้องจะต้อง จากไปแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งมาให้กับสโมสรเพื่อใช้จ่ายในการสร้างทีมต่อไปครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์กันมาดูครับ ในฐานะที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยกันครับ You will never walk alone ครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Stadium Story. ฟุตบอลคือชีวิต ชีวิตคือฟุตบอล เรื่องราวที่สะท้อนให้คุณได้มองชีวิต โลกกลมๆนี่ไม่แน่นอนสักนิด ชีวิตก็อย่างนี้ Stadium Story เพราะฉันนั้นรักฟุตบอล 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 Stadium Story เพราะฉันนั้นรักฟุตบ อล ฟุตบอลคือชีวิต ชีวิตคือฟุตบอลเรื่องราวที่สะท้อนให้คุณได้มองชีวิต โลกกลมๆนี่ไม่แน่นอนสักนิดชีวิตก็อย่างนี้ Stadium Story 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 เพราะฉันนั้นรักฟุตบอลเพราะฉันนั้นรักฟุตบอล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  Stadium Story ฟุตบอลเรื่องชีวิต ชีวิตคือฟุตบอลเรื่องราวที่ซับซ้อนให้คุณได้มองชีวิตโลกกลมๆนี่ไม่แน่นอนสักนิดชีวิตก็อย่างนี้ Stadium Story เพราะฉันนั้นรักฟุตบอลเพราะฉันนั้นรักฟุตบอล Stadium ฟุตบอล